ปวงประชาร่มเย็นเป็นสุข
สำนักงานกปร.จัดโครงการธนาคารอาสาสืบสานพระราชดำริ ด้วยกลุ่มเยาวชนที่เข้าร่วมกิจกรรมในโครงการค่ายเยาวชนรู้งานสืบสานพระราชดำริ รุ่นที่ ห้า ครั้งที่สอง ได้จัดขึ้น ภายใต้ชื่อ ปลูกป่าด้วยใจ สร้างสายใยสู่ท้องทะเล ที่บริเวณพื้นที่ตำบลตำมะลัง อำเภอเมืองจังหวัดสตูล
เป็นเรื่องที่ดีครับว่าจะได้ทำให้เด็กและเยาวชนนะครับซึ่งจะเติบโตเป็นผู้ใหญ่ในวันข้างหน้าเนี่ยได้มีหัวใจในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเพราะว่าสตูลเราเนี่ยเรามีสิ่งดีๆมากมายโดยเฉพาะการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์นะครับให้เด็กได้เข้าใจถึงการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงนิเวศนะครับว่าจะต้องปฏิบัติตัวอย่างไรจะต้องดูแลทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอย่างไรสตูลเรามีเป้าหมายของการพัฒนาก็คือเป็นเมืองท่องเที่ยวอุทยานธรณีโลกเชิงนิเวศเศรษฐกิจมั่งคั่งสังคมน่าอยู่ประตูสู่อาเซียน
ที่เนี่ยประกอบอาชีพประมง ก็อยู่แบบกันพี่ๆน้องๆ ก็เลยอยากให้ ทางทั่ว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 ในประเทศไทยให้มารู้จักในตำมะลังมั่ง เพราะว่าไม่มีไม่มีอะไรที่โดดเด่นเท่าไหร่ของตำมะลังนั้น ก็เลยอยากให้รู้จัก
เยาวชนที่เข้าร่วมกิจกรรม ได้สนองแนวพระราชดำริในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เกี่ยวกับการอนุรักษ์ทรัพยากรชายฝั่งทะเล และยังเป็นการพัฒนาศักยภาพคนรุ่นใหม่ ให้มีความรู้ความสามารถ เป็นแกนนำในการสร้างฐานคิด และริเริ่มสร้างสรรค์ให้ชุมชนน่าอยู่
ค่าย อาร์ ดี พี บี Camp หรือค่ายเยาวชนรู้งานสืบสานพระราชดำริรุ่นรุ่นที่ ห้า ครั้งที่ สอง ที่เคยจัดที่จังหวัดเชียงใหม่ที่ผ่านมานะคะ เขาก็น้อมนำแนวพระดำริหลักการทรงงาน ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง แล้วก็เรื่องของการปลูกป่าในใจคน เพื่อมาจัดทำเป็นโครงการธนาคารอาสาสานต่อพระราชดำริ ก็ได้คิดกันว่าเขาจะเลือกพื้นที่จังหวัดสตูล เกาะตำมะลังใต้ เขาอยากให้พื้นที่ป่าชายเลนมีความอุดมสมบูรณ์ ในขณะเดียวกันเขาก็อยากเรียนรู้วิถีชุมชนที่เป็นชุมชนเล็กๆ เป็นชุมชนมุสลิมที่มีความเข้มแข็ง มีความเอื้ออาทร มีการช่วยเหลือเกื้อกูลกันเนี่ยในการทำกิจกรรมธนาคารอาสาสานต่อพระดำริ เขาใช้ชื่อโครงการว่าโครงการปลูกป่าด้วยใจสร้างสายใยสู่ท้องทะเล
คืออย่างแรกเลย เรามาทำงานกัน ธนาคารอาสานี้เราไม่รู้จักกันเลย ต่างคนต่างมาต่างมหาลัย เรามาทำความรู้จักกันใหม่ ปรับความเข้าใจกันใหม่อะครับ การที่เราได้ทำงานร่วมกันนะครับ ให้ใจกันนะครับ ผลสำเร็จนะครับ คือ เราต้อง ทำโครงการนี้ให้เป็นโครงการต่อยอดนะครับ ให้คนในชุมชนที่เราลงมาพัฒนาเนี่ยช่วยกันดูแลและรักษามันให้ยั่งยืนต่อไปอะครับ
เยาวชนได้ร่วมเรียนรู้วิถีประมงพื้นบ้าน และออกทะเลร่วมกับชาวประมง แลกเปลี่ยนประสบการณ์ และร่วมสร้างสรรค์ชุมชนให้น่าอยู่ อีกทั้งเพื่อนำองค์ความรู้และภูมิปัญญาในท้องถิ่น มาบูรณาการให้เกิดประโยชน์ต่อการพัฒนาชุมชน สุขภาวะอย่างมีส่วนร่วมและยั่งยืน
น้องๆเยาวชนจากหลากหลายสถาบันนะคะเข้ามาทำกิจกรรมด้วยกัน อันนี้คือจุดมุ่งหมายหลัก น้องๆมีการจัดการร่วมกัน มีการช่วยเหลือเกื้อกูลกัน มีการบริหารงานที่มีประสิทธิภาพนะคะสำนักงานกปรเป็นเพียงเบื้องหลัง แต่น้องๆทำกิจกรรมทั้ง สี่วันสามคืนนี้ด้วยกลุ่มของน้องกันเอง